แต่ถ้าคนไหนไม่มีคุณนะโดยเฉพาะมีเล่ห์เหลี่ยมนะก็ยกเว้น นะครับยกเว้นโดยเฉพาะศัตรูผู้มุ่งร้าย พระภิกษุนะครับสำหรับพระภิกษุ ห้ามไหว้บุคคลถึงสิบกว่าบุคคล ผู้ที่จะไหว้ก็คือเป็นพระภิกษุที่มีพรรษามากกว่าแล้วก็เป็นลัชชีด้วยนะถึงไหว้ได้ แต่ถึงแม้เป็นลัชชีนั้นถ้าอยู่ในที่มืดอย่าไหว้ ไม่ให้ไหว้ พระภิกษุจะไม่ไหว้พระภิกษุด้วยกันนะครับในที่มืดไม่ไหว้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดไหว้แล้วหัวมันจะไปตำโต๊ะ มันจะไปตำเตียงมันจะไปตำตังแล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าไหว้ถ้าไปอยู่ในที่มืดอย่าไหว้นะ ถ้าไปอยู่ในโรงอาหารอย่าไหว้ห้ามไหว้ถ้าไปอยู่ในระแวกบ้านไม่ต้องไหว้ นะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปอยู่ในระแวกบ้านเนี่ยไม่ต้องไหว้กัน นะ ห้ามไหว้สตรีห้ามไหว้คฤหัสถ์ห้ามไหว้พวกที่เป็นนานาสังวาสนะภิกษุที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่เป็นอรัชชีอะไรพวกนี้ห้ามไหว้ นะเพราะฉะนั้นจะมีเหตุนะไหว้ก็จะต้องมีธรรมเนียมนะมีพระวินัยบางบางอย่างนี่ไหว้แล้วต้องอาบัตินะถ้าไปไหว้พระภิกษุที่เป็น พวกที่ถูกลงโทษแล้วพวกที่ถูกลงโทษนี่ห้ามไหว้ถ้าไหว้นั้นมีอาบัตินะครับพวกอุเคปนิยกรรมพวกที่เขายกวัดแล้วนะ เพราะฉะนั้น เกวัตเขาก็คิดว่ายังไงเสียเนี่ยมโหสถต้องไหว้เราแน่ นะเราจะต้องชนะ โดยธรรมเลยนะก็ ทูลกับพระราชานะ ข้าพระองค์ก็เป็นผู้ที่แก่กว่ามโหสถมโหสถนั้นยังเป็นหนุ่มเห็นข้าพระองค์แล้วจักไหว้มโหสถไหว้ข้าพระองค์เมื่อใดชาวแว่นแคว้นวิเทหะจักชื่อว่าอันพวกเราชนะแล้วทีนั้นพวกเราจักยังวิเทหรัฐให้ปราชัยแล้วยึดไว้เป็นเมืองของตน ความอายจักไม่มีแก่พวกเราด้วยประการฉนี้รบด้วยเรศนี้ชื่อว่าธรรมยุทธ ธรรมยุทธนี้ยอยักษ์สระอุทอทหารทอธงกลันนะแต่ว่าธรรมยุทธพระภิกษุนี้ หมายถึงยุติ นะครับยุติก็คือ ทำให้เสมอทำให้ราบเรียบทำให้ยุติธรรม นะยุติธรรมอ่ะก็คือให้สงบเรื่องนะครับธรรมยุทธก็คือยุติโดยธรรมให้สงบระงับโดยธรรม นะครับคนละคนละยุทธกันนะนี่ธรรมยุทธหมายถึงว่ารบโดยธรรม ฝ่ายมโหสถได้ทราบรหัสเหตุก็คือได้ทราบเรื่องนั้นนะรหัสเหตุแปลว่าอะไร รหัสเหตุ รหัสนี่น่าจะมาจากคำว่าระโหนะ แปลว่าเหตุลับ นะแปลว่าเหตุลับนะรหัสเหตุแปลว่าเหตุลับ นะเพราะว่า เกวัตนี่นะมีลับลมคมในใช่ไหมนะจะทำธรรมยุทธ์นะแต่ว่าจะให้พระโพธิสัตว์เนี่ยไหว้ก่อนเพราะว่าพระโพธิสัตว์นี่อายุน้อยกว่านะพระโพธิสัตว์นี่พอได้รู้เรื่องว่าจะทำธรรมยุทธ์นี่ก็รู้แล้วนะครับ จึงคิดว่าถ้าเราแพ้เกวัตเราก็ไม่ใช่บัณฑิต ส่วนพระเจ้าจุรณีพรหมทัตตรัสว่าอุบายนี้งามละอาจารย์ นะเราชนะแน่ นะอาจารย์ดีมากเลยนะเราชนะแน่ๆเลย ก็ให้เขียนราชสารความว่าพรุ่งนี้ธรรมยุทธจักมี ชนะหรือปราชัยโดยธรรมโดยเสมอจักมีแก่บัณฑิตทั้งสองผู้ใดไม่ทำธรรมยุทธผู้นั้นชื่อว่าพ่ายแพ้ดังนี้ ผู้นี้ขอให้ออกมาทำธรรมยุทธนะถ้าใครไม่ทำธรรมยุทธผู้นั้นชื่อว่าเป็นคนแพ้ แล้วก็ส่งไปถวายพระเจ้าวิเทหรัฐทางประตูน้อย พระเจ้ากรุงมิถิลาก็คือพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับราชสารนั้นให้เรียกมโหสถมาแจ้งเนื้อความนั้นมโหสถกราบทูลว่าดีแล้วพระเจ้าข้า ขอสมมติเทพพระราชทานราชสารต่อไปว่าชาวกรุงมิถิลาจักเตรียมจัดสนามธรรมยุทธไว้ทางประตูด้านปัจฉิมทิศก็คือทางทิศตะวันตกนะครับ กองทัพกรุงปัญจาระจงมาสู่สนามธรรมยุทธพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังคำของมโหสถจึงพระราชทานราชสารตอบแก่ทูตผู้มาแล้วนั่นเอง มโหสถให้เตรียมจัดสนามธรรมยุทธทางด้านประตูปัจฉิมทิศด้วยคิดว่าปราชัยจักมีแก่เกวัตในวันพรุ่งนี้รู้เลยว่าเกวัตแพ้แน่นอน นะครับ ฝ่ายลาบุรุษที่มโหสถวางไว้ร้อยเอ็ดคนก็ล้อมเกวัตไว้เพื่อประโยชน์แก่การรักษามโหสถด้วยคิดว่าใครจะรู้เหตุการณ์เหตุการณ์อะไรจักเกิดมี พวก บุรุษที่มโหสถวางไว้เนี่ยครับก็คือพวกสายลับพวกสปายทั้งหลายเนี่ยก็ล้อม ล้อมเกวัตไว้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าเกวัตจะแอบเอากริชเอามีดเอาอะไรมาทำร้ายมโหสถหรือเปล่านะก็เตรียมนะครับเขาก็ฉลาดมาก ส่วนพระราชาร้อยเอ็ดก็ไปสู่สนามธรรมยุทธยืนคอยดูทางปราจีนทิศ พราหมณ์เกวัตก็ไปเช่นนั้นเหมือนกันฝ่ายมโหสถบรมโพธิสัตว์สนานน้ำหอมแต่เช้าทีเดียว นุ่งผ้ามาแต่แคว้นกาสีราคานับด้วยแสนกหาปณะนะแต่งตัวอย่างดีสะอดสะองมากเลยนะครับงดงามมากเลย แล้วประดับเครื่องอลังการทั้งปวงบริโภคโภชนาหารมีรสเลิศต่างๆไปสู่พระทวารด้วยบริวารใหญ่ไปเฝ้าพระราชาก่อนนะครับ ครั้นได้พระราชานุญาตให้เข้าเฝ้าว่าบุตรของเราจงเข้ามาดังนี้ก็เข้าไปถวายบังคมพระราชายืนอยู่ณที่ควรส่วนหนึ่งครั้นได้สดับพระราชดำรัสถามถึงเหตุที่มาเฝ้าบอกว่ามาทำไมหรือ จึงกราบทูลว่าจักไปสนามทำธรรมยุทธ นะก็คือจะไปรบโดยธรรมกับเกวัตพราหมณ์ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าจุรณีครั้นตรัสถามว่าจะต้องการอะไรบ้างนะเจ้าต้องการอะไรจึงกราบทูลว่าข้าพระองค์ประสงค์ จะลวงเกวัตด้วยแก้วมณีขอพระราชทานแก้วมณีนะ ควรที่ข้าพระองค์จะได้มณีรัตนะแปดคต ซึ่งเป็นแก้วมณีที่ ท้าวสักกะเทวราชเนี่ยพระราชทานแก่พระอัยยิกานะพระอัยกาพระอัยกาใช่ไหม ปู่ของพระเจ้าวิเทหราชนะครับพระราชทานแก้วมณีแปดคดนะมีความสามารถมีรัศมีใครได้ไปก็ทำให้เกิดมงคลนะครับ พระราชาก็ทรงอนุญาตนะ ก็พระราชทานมณีรัตนะแปดคดนะมีรูด้วยแต่ว่ารูนั้นนะมีแปดคดไม่มีใครสามารถจะเอาด้ายร้อยเข้าไปได้ไม่มีใครสามารถที่จะเอาด้ายเก่าออกได้แล้วใครก็ไม่สามารถจะเอาด้ายใหม่ร้อยไปได้เพราะว่าด้ายเก่ามันขาดแล้ว ส่งไปให้มโหสถตอนอายุเจ็ดขวบใครๆเอาออกไม่ได้ร้อยเชือกเข้าก็ไม่ได้เพราะว่ารูข้างในเนี่ยมันคดไปคดมาแปดคด ไม่ใช่เป็นแก้วของคนธรรมดาแก้วของเทวดา พระมโหสถนี่ฉลาดมาก เอาน้ำผึ้งไปทาไว้นะอีกข้างหนึ่งรูข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เอาน้ำผึ้งไปแตะไว้ที่เชือกของเก่าเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาเชือกเส้นหนึ่งนะไปไปทาน้ำผึ้งเอาไว้แล้วก็ไป ไปวางไว้ที่รูมด มดมันได้กลิ่นน้ำผึ้งข้างนี้มันก็ กัดนะกัดเชือกเก่าอ่ะแล้วก็ไปเอาเชือกใหม่นะไปเอาเชือกใหม่มาเพราะว่ามีน้ำผึ้งอยู่ใช่ไหมมันก็จะน้ำผึ้งเข้ารังมันด้วยอ่ะ มันก็เลยลากเชือกใหม่ลากเชือกใหม่ลากไปลากไปพอมาถึงอีกฝั่งข้างหนึ่งพระโพธิสัตว์ก็จับเชือกออกนะลวงมดด้วยนะเนี่ย แล้วก็คงจะให้อาหารมดก็คือให้น้ำผึ้งกินด้วยนะครับ พระโพธิสัตว์ก็ขอพระราชทานแก้วมณีแปดคดไปพระราชาก็ทรงอนุญาต มโหสถรับมณีรัตนะนั้นแล้วถวายบังคมพระราชาลงจากพระราชนิเวศมีโยธาสหชาติพันหนึ่งแวดล้อมขึ้นสู่รถอันประเสริฐเทียมด้วยม้าเสวตสินทบอันควรเสวตนี่แปลว่าอะไรทราบไหม เสวตฉัตรเคยได้ยินไหม แปลว่าฉัตรขาว นะเสวตสินทบแปลว่าม้าสินทบสีขาวนะครับเสวตนี่แปลว่าขาวนะ ก็ขึ้นสู่รถอันประเสริฐเทียมด้วยม้าเสวตสินทบอันควรค่าเก้าแสนกหาปณะม้าสินทบนี่เป็นม้าอาชนัยนะ มีราคาเก้าแสนถึงริมประตูเวลากินอาหารเช้า ฝ่ายเกวัตยืนคอยดูทางมาแห่งมโหสถด้วยคิดว่ามโหสถจักมาถึงบัดนี้มโหสถจักมาถึงบัดนี้ เป็นเสมือนยื่นคอด้วยแลหา ก็คือคอยยืดคอดูมาเมื่อไหร่นะเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ เหงื่อก็ไหลโซมด้วยความร้อนแห่งดวงอาทิตย์ ฝ่ายมโหสถเต็มไปด้วยความเป็นผู้มีบริวารมาก ดุจมหาสมุทรท่วมทับเป็นผู้มิได้สยดสยองมิได้ขนพองดุจไกรสอนสีหราช ให้เปิดประตูออกจากพระนครลงจากรถดำเนินไปโดยว่องไว องอาจดุจพญาราชสีห์ พระราชาร้อยเอ็ดเห็นสิริรูปแห่งพระโพธิสัตว์ก็ยังสับสำเนียงเอิกกระเริกสรรเสริญเกียรติของพระโพธิสัตว์ให้เป็นไปว่าได้ยินว่าบุตรสิริวัฒกะเศรษฐีผู้มีนามว่ามโหสถบัณฑิตเป็นผู้ไม่มีสองไม่มีใครเปรียบด้วยความปรีชาในสกลชมพูทวีป นะพอเห็นรูปสิริเท่านั้นก็ยังชมเลยนะนี่เป็นศัตรูนะเนี่ย แต่ว่า ทั้งหมดพระอริยบุคคลไปหมดแล้ว นะครับเพราะว่าได้รับการช่วยเหลือจากพระโพธิสัตว์แล้วก็ตอนหลังก็บำเพ็ญกุศลบารมีต่างๆนะได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ไปหมดนะครับ ฝ่ายมโหสถมีสิริสมบัติหาที่เปรียบมิได้ถือมณีรัตนะเดินตรงไปหาพราหมณ์เกวัต นะดูนะว่าเขาจะทำอุบายอย่างไร จะไหว้เกวัตก่อนไหมเนี่ย ไม่ไหว้นะ ส่วนปุโรหิตเกวัต เห็นมโหสถบรมโพธิสัตว์ ก็ไม่อาจจะทรงกายอยู่ได้ลุกขึ้นต้อนรับกล่าวว่าท่านมโหสถบัณฑิตเราทั้งสองเป็นบัณฑิตเหมือนกันนะ เมื่อพวกข้าพเจ้ามาอยู่ที่นี้นานเพราะท่าน นะเนี่ยเรามาก็เพราะเหตุแห่งท่านนะท่านเนี่ยไม่สั่งสักว่าเครื่องบรรณาการมาบ้างทำไมถึงไม่ส่งเครื่องบรรณาการมาบ้างฮะ นะเราเนี่ยเป็นบัณฑิตเหมือนกันเพราะเหตุไรท่านจึงได้ทำอย่างนี้ นะบอกว่าเพราะอะไรล่ะเนี่ยฉันมาอยู่ที่นี่ก็นานแล้วนะทำไมท่านเนี่ยไม่ส่งเครื่องสักการะอะไรมาเลย ลำดับนั้นมโหสถกล่าวตอบเกวัตว่าท่านบัณฑิตข้าพเจ้าหาบรรณาการที่สมควรแก่ท่านเพิ่งได้มณีวันนี้เอง นะเนี่ยมณีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากเป็นมณีมงคลนะเนี่ยเพิ่งจะหาได้เอามาสำหรับท่านเนี่ยท่านจงรับเอามณีรัตนะนี้เถิด มณีรัตนะอื่นอย่างนี้หาไม่ได้ทีเดียวเกวัตเห็นมณีรัตนะอันรุ่งเรืองมีแสงสว่างในตัวเองด้วยนะครับอยู่ในมือของมโหสถก็คิดว่ามโหสถจักประสงค์ให้เรา นะเดี๋ยวให้เราแล้วคงจะไหว้มั้ง จึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงให้ แล้วก็เหยียดมือคอยรับบอกว่าเอามาเลยนะ นะเหยียดมือคอยรับมโหสถจึงกล่าวว่าท่านคอยรับเถิดแล้วก็โยนไปให้ตกไม่ได้ส่งให้กับมือนะ แต่ว่าโยนไปที่ปลายนิ้วมือ นะโยนไปที่ปลายนิ้วมือพอโยนไปที่ปลายนิ้วมือเนี่ยมณีรัตนะมันก็ หนักนะครับนิ้วมือปลายนิ้วมือก็ไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้นะครับก็ตกไปที่พื้นดิน พอตกไปที่พื้นดิน เกวัตก็เลยโลภในมณีรัตนะลงไปเก็บนะครับพอลงไปเก็บพระโพธิสัตว์ก็จับหัวลงไปที่เท้า นะบอกว่า อาจารย์อาจารย์ลุกสิอาจารย์อย่าไหว้ข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าอายุน้อยกว่าท่านนะอย่าไหว้ข้าพเจ้าเลยนะพระมโหสถนี่ก็มีกำลังมากดุจช้างสารเลยนะครับก็จับที่ตัวของ เกวัตพราหมณ์เนี่ยนะครับ มโหสถก็กล่าวว่าท่านคอยรับแล้วก็ส่งให้ที่ปลายนิ้วมือเกวัตไม่อาจทานแก้วมณีอันมีน้ำหนักด้วยนิ้วมือแก้วมณีก็พลาดตกใกล้เท้ามโหสถ เกวัตก็น้อมกายลงแทบเท้าแห่งมโหสถด้วยใคร่จะถือเอาเพราะความโลภลำดับนั้นมโหสถก็ไม่ให้เกวัตลุกขึ้นได้จับคอเกวัตไว้ด้วยมือข้างหนึ่งจับชายกระเบนไว้ด้วยมือข้างหนึ่งกล่าวว่าลุกขึ้นสิท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเป็นเด็กเท่ากับหลานของท่านท่านอย่าไหว้ข้าพเจ้าเลยแล้วยังหน้าของเกวัตให้สีลงที่พื้นกลับไปกลับมานะก็นะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นก็ นะเอาหน้าผากเนี่ยสีกับพื้นนะจนกระทั่งหน้าเปื้อนด้วยโลหิตแล้วก็กล่าวว่า ดูก่อนอันธพาลเจ้าหวังการไหว้แต่เราหรือ กล่าวชนี้แล้วก็จับคอซัดไปเกวัตก็ไปตกในที่ราวหนึ่งอุสุภะลุกขึ้นแล้วก็หนีไป นะครับก็เลยยิ่งได้อายเลยกะว่ามันจะมาให้พระโพธิสัตว์ไหว้นะนะลงไปอยู่แทบเท้าของพระโพธิสัตว์ ก็ระหว่างที่อยู่แทบเท้าของพระโพธิสัตว์เนี่ยพระเจ้าจุรณีก็เห็นน่ะเพราะอยู่แต่ไกลใช่ไหมก็เห็นว่าอ้าวนี่ทำไมไปไหว้เท้าพระโพธิสัตว์น่ะ นะพระราชาร้อยเอ็ดหัวเมืองก็เห็นว่าเนี่ย พราหมณ์เกวัตเนี่ยไปไหว้เท้าพระโพธิสัตว์เพราะว่าลงไปซุกที่แทบเท้าใช่ไหม โยธาของมโหสถก็หยิบเอาแก้วมณีไว้เสียงมโหสถร้องว่าลุกขึ้นเถิดลุกขึ้นเถิดอย่าไหว้เราเลยอย่าไหว้เราเลยดังนี้ก็ได้ยินทั่วบริษัท ส่วนบริษัทของมโหสถก็กล่าวว่าเกวัตไหว้เท้ามโหสถแล้วก็โห่ร้องแซ่เป็นเสียงเดียวกัน พระราชาร้อยเอ็ดตลอดพระเจ้าจุรณีได้เห็นเกวัต น้อมกายลงแทบเท้ามโหสถพระราชาเหล่านั้นคิดว่าบัณฑิตของพวกเราไหว้มโหสถบัณฑิตแล้วบัดนี้พวกเราเป็นอันพ่ายแพ้เพราะว่าตกลงกันว่าใครไหว้ก่อนคนนั้นแพ้นะ มโหสถจักไม่ให้ชีวิตแก่พวกเราคิดชนี้แล้วต่างก็ขึ้นม้าของตนปารภเพื่อจะหนีตรงไปอุตรปัญจารนคร บริษัทของพระโพธิสัตว์เห็นพระราชาเหล่านั้นหนีไปแล้วจึงบอกกันว่าพระเจ้าจุรณีพรหมทัตพระราชาร้อยเอ็ดหนีไปแล้วแล้วก็โห่ร้องกันอีกพระราชาทั้งปวงสดับเสียงนั้นกลัวแต่มรณะภัยก็พากันแตกกองทัพหนีไปบริษัทของพระโพธิสัตว์ก็บรรลือสำเนียงเกลียวกราวโกลาหลใหญ่พระมหาสัตว์เป็นผู้เสนางคณิกรแวดล้อมกลับเข้าสู่กรุงมิถิลา นะพอตะโกนบอกว่าพระเจ้าจุรณีหนีไปแล้วพวกกษัตริย์ร้อยหนึ่งก็ใจเสียใช่ไหมนะเพราะผู้นำก็นะหนีไปแล้วก็เลยขึ้นมาต่างคนก็ต่างหนีไป ฝ่ายกองทัพของพระเจ้าจุรณีพรหมทัตได้หนีไปถึงสามโยชน์นะสี่สิบหกกิโลเมตร ฝ่ายเกวัตก็ขึ้นม้าแล้วเช็ดโลหิตที่หน้าผากไปถึงกองทัพนั่งอยู่บนหลังม้ากล่าวว่าแน่ท่านผู้เจริญทั้งหลายท่านทั้งหลายอย่าหนีไปเลยเราไม่ได้ไหว้บุตรคหบดีผู้ชื่อว่ามโหสถดอกท่านทั้งหลายหยุดเถิดท่านทั้งหลายหยุดเถิดนะก็ร้องเรียกอย่ากลับมาเราไม่ได้ไหว้มโหสถนะ เสนาทั้งหลายก็ไม่เชื่อไม่หยุดคงเดินไป พากันด่าขู่เกวัตว่า แน่เจ้าพราหมณ์ชั่วผู้มีธรรมเป็นบาปท่านกล่าวว่าเราจักทำธรรมยุทธ์แล้วมาไหว้มโหสถผู้คลาวหลานผู้ไม่เพียงพอจะไหว้กิจที่พวกข้าพเจ้าจะพึงทำแก่ท่านไม่มีกล่าวชนี้แล้วก็ไม่ฟังคำของเกวัตคงเดินไปนั่นเทียว เกวัตก็ไปโดยเร็วถึงกองทัพจึงกล่าวว่าดูก่อนผู้เจริญทั้งหลายพวกท่านจงเชื่อเราเถิดเราไม่ได้ไหว้มโหสถ มโหสถลวงเราด้วยแก้วมณียังพระราชาทั้งปวงเหล่านั้นให้รู้โดยอาการต่างๆให้เชื่อถ้อยคำของตนยังกองทัพอันแตกกระจัดกระจายแล้วนั้นให้กลับควบคุมการเป็นปกตินะก็ให้จัดกระบวนทัพเวลาที่จะไปรบนี่เขาจะต้องมีการจัดระเบียบนะจะไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าต่างคนต่างไปไม่ได้นะยกเว้นตอนหนีนะ ตอนหนีนี่ไม่มีการหนีเป็นระเบียบ <laughs> ต่างคนต่างหนีได้ใครไวกว่าไปคนนั้นก็ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาที่ควบคุมกองทัพได้ก็ให้จัดระเบียบนะแล้วก็ชี้แจงให้ฟังนะว่าเขาไม่ได้ไหว้มโหสถ ก็เสนาใหญ่ถึงเพียงนั้นหากจะถือกำฝุ่นหรือก้อนดินก้อนหนึ่งซัดไปไซกองฝุ่นและดินราวเท่ากำแพงเมืองพึงยังคูให้เต็ม ก็แต่ความประสงค์แห่งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายย่อมสำเร็จเพราะเหตุนั้นแม้บุคคลผู้หนึ่งผู้หันหน้าเฉพาะเมืองซัดกำฝุ่นหรือก้อนดินจึงไม่มีเลย กองทัพนั้นน่ะมากมายนับประมาณไม่ได้เลยบอกว่าถ้าเกิดเอาก้อนดินคนละก้อนเนี่ยปาเข้าไปนะสามารถที่จะถมคูเมืองได้เลยแต่ว่าเพราะว่าบุญของพระโพธิสัตว์เนี่ยมีกำลังมากความฉลาดความประสงค์ของพระโพธิสัตว์เนี่ยย่อมสำเร็จได้เพราะฉะนั้นก็ความแกล้วกล้าความอาถรรพ์ความมีปัญญาของพวกฝ่ายข้าศึกก็เลยไม่มีนะครับ พระราชาจุรณีก็ตรัสถามเกวัตว่าเราจะทำอย่างไร อาจารย์ เกวัตก็ทูลตอบว่าเราทั้งหลายไม่ให้ใครๆออกจากประตูน้อยตัดการเข้าออกเสียชาวเมืองออกไม่ได้ก็จักเดือดร้อนเปิดประตูทีนั้นพวกเราจักจับเราปัจจามิตรได้นะก็ยังไม่เลิกรานะหวังว่าจะปิดประตูไม่ให้คนเข้าออกนะครับคนที่ก็เดือดร้อนอยากจะออกเขาก็จะเปิดประตูออกมาแล้วก็จะจับคนในเมือง พระราชาตรัสรับรองว่าอุบายนี้งาม ฝ่ายมโหสถก็รู้ข่าวนั้นโดยในหนหลังก็คือพวกที่เป็นสปายพวกไส้ศึกทั้งหลายก็อยู่ในกองทัพของพระเจ้าจุลนีมากมายนะครับ เมื่อกองทัพปัญจาลนครล้อมอยู่ในที่นี้นานพวกเราจักไม่มีความผาสุกควรที่จะให้กองทัพนี้หนีไปด้วยอุบายจักให้หนีไปเสียด้วยความคิด มโหสถก็พิจารณาหาคนฉลาดคนหนึ่งนะก็คือจะไล่ ให้กองทัพนี้ให้หนีไปให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดมาล้อมอยู่นานๆก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีโทษนะไม่สบายในพวกชาวเมืองทั้งหลายเนี่ย ก็เลยหาคนฉลาดคนหนึ่งได้ ก็เห็นพราหมณ์ชื่ออนุเกวัตใครเอ่ย พระโมคคัลลานะนะพระโมคคัลลานะนะตอนนี้เป็นไส้ศึกตัวฉมังเลย นะครับอุตส่าห์ยอมลงทุนนะเจ็บตัวนะเหมือนกับวัสการพราหมณ์เคยรู้เรื่องวัสการพราหมณ์ไหม นะยอมโดนโบยโดนตีแล้วก็นะหนีจากเมืองราชคฤห์ไปอยู่ในเมืองของเวสาลีนะพระเจ้าฤชวีเนี่ยนะไปเป็นไส้ศึกนะก็บอกว่าเนี่ย ข้าพระองค์เนี่ยนะทูลบอกว่าอย่าไปรบกับเจ้าฤชวีเลยเจ้าฤชวีเหล่านั้นเนี่ยมีกำลังแข็งแรงอย่าไปรบเลยก็นะพระเจ้าอชาตศัตรูก็โกรธก็เลยเนรเทศข้าพระองค์จับโกนหัวแล้วก็โบยตีเนี่ยเนื้อตัวแตกไปหมดเลยนะก็เลยพระเจ้าฤชวีทั้งหลายเนี่ยก็เชื่อ นะก็เลยบอกว่า ถ้างั้นให้สอนพวกราชบุตรทั้งหลายพวกทารกทั้งหลายนะก็ไปสอนนะนะ สอนจนกระทั่งเนี่ยพวกราชบุตรเนี่ย ไม่ถูกกัน นะเพราะว่าสอนหนังสือไปสอนไปก็เดี๋ยวเรียกราชบุตรของพระเจ้าฤชวีองค์หนึ่งมาบอกนี่มานี่ มากระซิบถามวันนี้เสวยข้าวกับอะไร นะพอกลับไปพวกเด็กๆก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าอาจารย์เนี่ยนะพูดอะไรกับ พวกราชบุตร ถามว่าอาจารย์ว่ายังไงเหรอเขาก็ตอบตรงๆอ่ะพระราชบุตรทั้งหลายก็ตอบตรงๆบอกว่า อาจารย์บอกว่าวันนี้เนี่ยเสวยพระกยาหารกับอะไร เด็กๆพวกนั้นจะเชื่อไหม ถ้าถามง่ายๆตรงนี้ถามดังๆก็ได้ทำไมจะต้องไปกระซิบใช่ไหม นะเดี๋ยวก็ไปเรียกพระราชบุตรอีกคนหนึ่งมาแล้วก็ถามวันนี้มีกับข้าวเสวยพระกยาหารกับอะไร ถามไปถามมาจนกระทั่งเด็กเขาไม่พูดกัน นะบอกว่าปกปิดความลับเพราะฉะนั้นเพื่อนจริงๆเนี่ยนะเขาไม่ชอบให้เพื่อนปกปิดความลับนะใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นความลับบางอย่างถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องหนักหนาสาหัสนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาควรบอกเพื่อน นะเพราะว่าจะกินใจกันนะถ้ามีความลับกับเพื่อนก็กินใจกันยกเว้นถ้าเป็นความลับเรื่องคอขาดบาดตายนะ ก็ไม่ควรให้รู้ นอกจากว่าเขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้ ก็พราหมณ์อนุเกวัตนี้ก็คือพระมหาโมคคัลลานะนะในชาติปัจจุบันนี้แหละ จึงให้เรียกตัวมาแจ้งว่าแน่อาจารย์ควรที่ท่านจะช่วยงานอันหนึ่งของพวกเรา อนุเกวัตถามว่าข้าพเจ้าจะทำอะไรขอให้ท่านบอก มโหสถบัณฑิตจึงชี้แจงให้อนุเกวัตทราบว่าท่านอาจารย์จงขึ้นไปอยู่ตามกำแพงเมืองเมื่อเห็นกองรักษาฝ่ายเราประมาทจงโยนขนมและปลาเนื้อเป็นต้น เพื่อพวกกองทัพของพระเจ้าจุรณีในระหว่างระหว่างแล้วร้องบอกว่าดูก่อนผู้เจริญทั้งหลายพวกท่านจงเคี้ยวกินสิ่งนี้สิ่งนี้อย่ากระสันเดือดร้อนเลยจงพยายามอยู่สักสองสามวันเถิด ชาวเมืองมิถิราก็เดือดร้อนดุจไก่เดือดร้อนตายอยู่ในกรงฉะนั้น ไม่ช้านานก็จะเปิดประตูเมืองเพื่อพวกท่านต่อแต่นั้นพวกท่านจงจับพระเจ้ากรุงมิถิราและมโหสถผู้ดุร้าย กองรักษาของพวกเราได้ฟังถ้อยคำของท่านก็จักด่าคุกคามท่านก็คือลวงทำอุบายว่า โยนขนมโยนอาหารโยนอะไรไปให้ข้าศึกตรงกันข้ามบอกว่าเนี่ยมโหสถกับพระเจ้าวิเทหราชเนี่ยดุร้ายเพราะฉะนั้นท่านอดทนไว้นะ นะเดี๋ยวถ้าหมดข้าวปลาอาหารแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดประตูเอง ก็พวกกองรักษาการก็ได้ยินนะก็จะทำท่าเป็นคุกคามแล้วก็จะโบยตีนะจะเป็นเหมือนจับมือและเท้าท่านประหารด้วยซีกไม้ไผ่ให้กองทัพพระเจ้าจุรณีเห็นแล้วให้ท่านลงจากกำแพงเมืองมุ่นผมทำให้เป็นจุกห้าหย่อมนะก็โกนศีรษะแล้วก็ทำให้เป็นแหยมห้าแหยมนะ แล้วโรยผงอิฐลงบนศีรษะท่านแล้วให้ท่านทัดดอกยี่โถ แล้วตีท่านเล็กน้อยพอให้เป็นรอยที่หลังท่านแล้วให้ท่านขึ้นบนกำแพงเมืองให้ท่านนั่งในสาแหรกเอาเชือกผูกโรยหย่อนลงไปนอกกำแพงเมือง แล้วแสดงให้กองทัพของพระเจ้าจุรณีได้ยินว่าแน่ไอ้โจรทำลายความคิดเองจงไปพวกกองทัพของพระเจ้าจุรณีจักพาท่านไปเฝ้าพระเจ้าจุรณีพระเจ้าจุรณีทอดพระเนตรเห็นจักตรัสถามท่านว่าท่านมีความผิดอย่างไรทีนั้นท่านควรทูลอย่างนี้แด่พระเจ้าจุรณีว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้าแต่ก่อนข้าพระเจ้ามียศใหญ่มโหสถโกรธข้าพเจ้าว่าเป็นผู้ทำลายความคิดจึงทูลพระเจ้าวิเทหราชแล้วชิงเอายศของข้าพเจ้าเสียทั้งหมด ข้าพเจ้าคิดว่าจะขอให้พวกพลของพระองค์ตัดศีรษะของบุตรคราบดีผู้ชิงยศของข้าพเจ้าไปเสียก็คือลวงว่าเมื่อก่อนเนี่ยข้าพเจ้ายศใหญ่แต่ว่ามโหสถมาแล้วก็ชิงยศของข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าก็แค้นอยากจะให้พวกท่านเนี่ยฆ่ามโหสถเสีย คิดชนี้แล้ว ได้เห็นโยธาของพระองค์เดือดร้อนจึงให้ของควรเคี้ยวควรกินแก่โยธาเหล่านั้น มโหสถใส่ใจข้าพระเจ้าผู้มีเวรเก่าไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้จึงให้ข้าพเจ้าถึงความพินาศนี้ชนทั้งปวงของพระองค์รู้เหตุทั้งหมด ท่านจงยังพระเจ้าจุรณีพรหมทัตให้เชื่อโดยประการต่างๆก็คืออาศัยคารมนะครับพูดไปนะให้พระเจ้าจุรณีเชื่อ เมื่อเกิดความคุ้นเคยกันแล้วจึงทูลต่อไปว่าข้าแต่มหาราชจำเดิมแต่การที่พระองค์ได้ข้าพระบาทมาแล้วพระองค์อย่าได้ทรงวิตกเลยบัดนี้พระชนมชีพของพระเจ้าวิเทหราชและชีวิตของมโหสถจะไม่มีข้าพระองค์นี่รู้นอกรู้ในนะทางเข้าทีหนีทีไร่นี่ข้าพระองค์รู้หมดเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ต้องตัว นะก็จะเป็นไส้ศึกจะเป็นผู้ที่ชี้นำให้ เพราะข้าพเจ้ารู้สถานที่มั่นคงและสถานที่ไม่มีกำลังและสถานที่มีหรือไม่มีสัตว์ร้ายมีจระเข้เป็นต้นในคูแห่งกำแพงในเมืองนี้ข้าพระบาทจักยึดเอาเมืองถวายพระองค์โดยการไม่นานเลยครั้นทูลอย่างนี้พระราชาจุรณีจักทรงเชื่อประทานรางวัลแก่ท่านแต่นั้นจะให้ท่านปกครองกองทัพและพาหนะของพระองค์ ความโลภเนี่ยนะเป็นเหตุที่ทำให้เสียทรัพย์มาแล้วมากมายทั้งในอดีตแล้วก็ทั้งในปัจจุบันใช่ไหม นะเร็วๆนี้สายธรรมของเราก็เกือบจะเสียเหมือนกัน นะเพราะว่าความโลภนะครับความต้องการเนี่ยถ้าคนเข้ามาเสนออะไรให้นะโดยที่เรามีความโลภในเรื่องนั้นอยู่เนี่ยเราจะเชื่อง่ายใช่ไหม นะเขามาพูดมาบอกมาอะไรเสนอนะสิ่งที่จะได้รับนะต่างๆผลกำไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราโลภในสิ่งนั้นอยู่แล้วเนี่ยเราจะสนใจมากเลยนะเราก็จะคิดว่าเออจริงจริงเขาไม่หลอกหรอกเขาไม่หลอกหรอกคนอื่นมาบอกอุตส่าห์มาบอกหวังดีนะไม่เชื่อนะเพราะว่าคิดว่าจะได้ นะเพราะฉะนั้นก็ ขึ้นอยู่กับปัญญาขึ้นอยู่กับอกุศลกรรมในอดีตด้วยนะถ้าเราไม่มีการคิดบ้างเลยว่าจะเสียตรงไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็หาทางที่จะปิดช่องตรงนั้นไว้นะครับเราก็อาจจะต้องเสียจริงๆนะถ้าประมาทนะหวังจะได้อย่างเดียวเนี่ยคนหวังจะได้อย่างเดียวเนี่ยเสียไปมากมายเลยบางคนนี่หมดตัวเลยนะ นะหมดทั้งทรัพย์หมดทั้งชื่อเสียงหมดทั้งเพื่อนเพราะว่าเวลาโลภแล้วไม่ค่อยฟังเพื่อน ใช่ไหม นะเพื่อนเตือนด้วยความหวังดีก็จะไม่ค่อยฟังเพราะฉะนั้นก็จะเสียหลายอย่างมากในที่สุดก็บางคนนี้เสียชีวิตเลยเพราะว่าพอตกอับแล้วก็หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่สามารถจะนะสู้หน้ากับคนทั้งหลายได้ก็อาจจะฆ่าตัวตายนะครับเพราะฉะนั้นความโลภก็เป็นเหตุที่ทำให้เสียทุกสิ่งทุกอย่าง ความโลภเป็นภัยใช่ไหม ของเราหมดภัยหรือยัง ยังนะภัยนี่เยอะนะ ตกลงพระมโหสถก็บอกนะสอนอนุเกวัตว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นนะ ก็ให้ทูลพระราชาจุรณีว่า จะยึด ราชสมบัตินะจะยึดเมืองมิถิรานี้ให้พระราชาจุรณีก็จะเชื่อแล้วก็ประทานรางวัลให้นะครับ ประทานรางวัลแก่ท่านแต่นั้นให้ปกครองกองทัพพานะทีนั้นก็ท่านก็คุมกองทัพของพระเจ้าจุรณี แล้วก็ให้ลงในคูที่มีจระเข้ร้าย กองทัพของพระเจ้าจุรณีก็จะไม่ลงด้วยกลัวจระเข้ นี่ก็อุบายของพระมโหสถนะ ถ้าเห็นจระเข้ใครจะลงใช่ไหม การนั้นท่านจงทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพมโหสถยุยงให้กองทัพแตกร้าวเป็นกบฏต่อพระองค์แล้ว นะเดี๋ยวดูนะว่าพูดอย่างเดียวเนี่ยนะยังไม่หนักแน่นแต่ว่ามีอุบายหรือว่ามีเครื่องหมายมีวัตถุที่ให้เชื่อถือด้วย ใครๆตั้งแต่พระราชาร้อยเอ็ดและพราหมณ์เกวัตที่จะไม่รับสินบนของมโหสถไม่มีเลย